วันนี้ก็แนะนำเครื่องดนตรีไทยพร้อมทั้งเรียกลักษณะนามให้ถูกต้องประวัติของเครื่องดนตรีไทยที่เราวาดเองทั้งหมดก็ทำไปแล้ว วาดเองแล้วก็ยิงขึ้นจอ
อ่า
เป็นลักษณะของการให้รู้จักหลายคนยังไม่รู้จักนะแม้แต่อ่างกับลุงยังไม่รู้ว่ามาจากไหนต้องรีบไปสอน
อ่า
บอกให้รู้ที่มาเครื่องดนตรีให้รู้ลักษณะนามว่าควรจะเรียกหน่วยนับว่ายังไง ก็มีหลายคนเขาก็ตอบได้ให้เขาตอบก่อน
เป็นเด็กๆจากที่ไหนครับ
ก็ เด็กๆจากโรงเรียนสยามสามไตรเข้ามาปีละหนนั่นแหละ
อ่า
เราก็แนะนำให้เขาทราบแล้วก็ให้ดู วิธีการสอนสมัยใหม่ของดนตรีไทยเท่าที่ มีเวลาเขามีเล่นกลประกอบก็สนใจเล่นกลมาก
อ่า
แต่ว่าเขาก็ตอบนะให้เขาตอบว่าให้ตอบก่อนแล้วว่าเราก็จะบอกว่าถูกผิดยังไง เขาก็สนุกสนานเฮฮาส่วนใหญ่จะเด็กผู้หญิงจะเก่ง คือจะ รู้มากกว่าเด็กผู้ชายมักจะผิดเนี่ยก็กำลังทำคลิปเนี่ยเรื่องแนะนำเครื่องดนตรีเราว่าเป็นตัวการ์ตูนดนตรีไทยหมด เดี๋ยวเราจะพูดไปแล้วก็มีฟอกเข้าไปว่าเราไปนั่งพูดอธิบายลักษณะนามชื่อเรียกอะไรประวัติความเป็นมายังไงก็กำลังทำอันนี้อยู่ตามเป็นคลิปก็เดี๋ยวจะทำออกมาแล้วเผยแพร่ได้ทั่วไป
โด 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 ลาลาลาโดเรโดโดลาลาลาโดเรโดโดซอลลาโดโดซอลลาโดโดซอลลาโดโดมีเรมีมี มี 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 มีซอนมีซอนลาซอนซอนลาซอนซอนโดลาซอนซอนเรมีซอนซอนเรมีซอนซอน
ใครสอนให้ครับ
คุณครูเอครูอ้อค่ะ
เหรอคะแล้วเล่นเครื่องดนตรีอะไรคะ
ขิมค่ะ
อ่าคนนี้เล่นเครื่องดนตรีอะไรครับ
ขิม
ขิมนะครับลืมไปหมดยังครับ
ขิมหมดเลยค่ะ
ทุกคนเล่นขิมหมดเลยเหรอครับ
ยกเว้นถ้าปสี่จะเปลี่ยนเครื่องดนตรีเราจะเปลี่ยนไม่ถูกเลยค่ะว่ามันจะแค่หรือระนาด
อ๋อขิมนี่เราเรียนตอนปอะไรบ้างครับ
ปสามปปสองปสามค่ะ
แล้วแล้วปสี่เรียนอะไรครับ
ปสี่ก็ให้เลือกเครื่องดนตรีค่ะ
อ๋อมีหลายเครื่องดนตรีแล้วเราชอบเครื่องดนตรีอะไรครับ
หนูไม่รู้เลยว่าหนูจะเลือกแจ็คเข้หรือว่าหนูจะเลือกระนาดเอกอะ
เราอู้เล่นอะไรดีครับ
จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ ป้าบอกว่าผมจะเล่นระนาดเอก
เล่นระนาดเอกเหรอครับ
อ๋อผมไม่อยู่ครับผมบอกไปแล้วครับ
อ๋อเหรอครับแล้วอันนี้เมื่อไหร่จะหมดครับ
อืม ร้อยล้าน
อะไรครับ
ขิม
อ่าเล่นเพลงอะไรบ้างคะ
เพลงแถวและเทพเพลงโยนสลัมเพลงกระต่ายเต้นแล้วก็เยาวาชาวากระต่ายเต้นชั้นเดียวแล้วก็ คณะรำขวาน
โอ้ย
ฟ้อนเงี้ยวแล้วก็ แรงตัวมือปีกแล้วก็ระบำปลา
ระบำปลา
โอ้เยอะมากเลยเล่นขิมหมดทุกคนเลยเหรอครับ
ค่ะ
ปสามปหนึ่งเรียนอะไรบ้างปหนึ่ง
ต้นหนึ่งเรียนร้องเพลง
หนึ่งร้อง
ร้องเพลงอะไรบ้างปหนึ่ง
เพลงกระต่ายเต้น ชวา ชวา ชวา
ฮะ แล้วปสองเรียนอะไรครับ
ขิมขิม
อ๋อแล้วนี่ปสามแล้วนี่ปสามเรียนอะไร
เพลง
เพลง
แค่เพิ่มเพลงฟ้องเงี้ยว
เริ่มเพลงจาก
อ่า
ฟ้องเงี้ยวหรือซ้อมเงี้ยว
ฟ้อน
เพลง
ประมาณนำขวาน
เงี้ยวบอกฟ้องเงี้ยว
เพลงเพลงฟ้องเงี้ยวเหรอคะ
ฟ้อน
ไม่ใช่ฟ้องเงี้ยวอะ
ฟ้อนค่ะ
เออ
นี่ก็ตอนปสองเรียน
วางเงี้ยวเฟี้ยวฟ้าว
ฟ้องเงี้ยวเฟี้ยวฟ้าวด้วยแล้วได้รำไหมคะต้องรำไหม
เฟี้ยวงา
ไม่มีรำนะครับ
อนุบาล
ฟันเงี้ยวเฟี้ยว
แล้วปสี่เรียนอะไรเดียปสี่
ภาษีเรียนจากเคอะไรแบบเนี้ยระนาดซอย
อ๋อ เหรอครับอ๋อ
เลือกแต่ผมอยากเรียน
เหรอครับอ๋อครูคุณครู
จะเลือกขิม
เรียนอะไรครับเรียนระนาด
ยังไม่ผมไม่เป็นครับผมเล่นเปียโนเป็นคอฟฟิแนนเป็นครับ
อ๋อเยี่ยมเลยแล้วเรียนที่ไหนครับ
ที่บ้านครับ
เรียนที่บ้านนะครับอ๋อแล้วเรียนดนตรีไทยเรียนอะไรครับ
เรียนขิม
ที่โรงเรียน ขิมตอนนี้เล่นขิมแต่ผมไม่รู้ว่าตอนโตขึ้นผมจะเลือกอะไรไม่เอาจะแค่
เออ
แอปก็จะต้องเอาของที่พี่เอมอนเคยเรียน
แน่นอน
ทำไมไม่เรียนจระเข้ครับ
เพราะว่ามันจะเจ็บนิ้วมือตอนที่กดมันต้องกด
แล้วมันก็พกพาไม่ได้ด้วย
อ๋อ
เขาอยากพกพา
ถ้างั้นขลุ่ยดีไหมขลุ่ยพกพาได้ง่าย
คุยมันเหมือนมันจะไม่มีครับแต่ผมเห็นว่ามันมีแต่มันเหมือนมันไม่ให้
ๆอืม แล้วอยากเรียนเครื่องดนตรีที่พกพาได้ใช่ไหมครับ
อยากเรียนพิณ
อะไรอ่ะ อยากเรียนพิณแคนก็ได้รู้จักแคนไหม
รู้จักครับเป็นของภาคเหนือ
แคน ภาคอีสานก็มี
ผมจะอยากเล่นซอแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาซออะไรระหว่างซอด้วงกับซออู
ชอบเสียงซออะไรครับ
ควรจะเป็นซออู้
ดู
ทำไมจะเป็นซออู้ครับ
เพราะว่าพี่ผมเล่นแบบนั้นจะได้ผมไม่ต้องซื้ออันใหม่ครับ
อ๋อประหยัดเรียนเหรอครับกลับไปเรียนอะไรต่อไหมครับ
ไม่เรียนครับ ต้องไปสรุปเดียวครับแล้วก็ดูหนัง
นอนอย่างเดียวเองครับ
โอ้เดี๋ยวกลับไปนอนเหรอครับ
ต้องไปสรุปตนเองต่อ
แล้วเสร็จแล้วพอกลับบ้านก็เล่นเกมครับ
ใช่ครับเล่นเกมครับ
มีการบ้านไหมครับ
ไม่มีครับ
เรียนก่อนครับเรียนก่อนครับเราค่อยเล่นเกมโซฟากับ
เรียนค่าสิบ
แล้วซ้อมดนตรีบ้างหรือเปล่าครับ
ซ้อ
ไม่
ม
นี่ซ้อมอะไรซ้อมดนตรีอะไร
ซ้อมนิดเดียวครับซ้อมเพลงระบำปลาชั้นเดียวค่ะ
ผมซ้อมแค่หนึ่งวันครับ
ระบำปลา
ชั้นเดียว
ทำนองเป็นยังไงระบำปลา
โดเรมีซอนซอนซอนฟามิเลลาลาซอนมีซอนมีเลโดลาโดโด
โอ้ย
ดอ
เรมีซอนซอนฟามิเลลาลาลาซอนมีซอนมีเลโดลาโลเลลาทีโดเลลาเลลาทีโดเลโดเลลาทีโดเลลาเลลาทีโดเลโดซอนมีเลเลเลโดเรมีเลโดโดโดซอนมี เรเรโดเรมีเรโดโดโดลาซอลาโดลาซอลมีมีเรมีซอลมีเรโดลาซอลาโดลาซอลมีมีเรมีซอลมีเรโดฟาโดฟาซอลลาลาลาโดลาซอลฟาซอลฟามีเรฟาโดโดฟาซอลลาลาลาโดลาซอลฟาซอลฟามีเรมีมีมีเรเรซอลลาโดลาซอลลาซอลซอลซอลมีมีมีเรเรซอลลาโดลาซอลลาโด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 
จบ เอ้ยเก่งมากยังไม่ลืมยังไม่ลืม